เรื่อง ศาลไม้ในป่า ตอนที่เก้า ไฟล์สุดท้ายในกล้อง ภูมิเจอไฟล์วิดีโอที่ไม่มีใครจำได้ว่าเคยถ่ายไว้ เป็นคลิปกลางดึกที่ทุกคนนั่งอยู่รอบกองไฟ แต่มีอีกคนหนึ่งนั่งอยู่กับพวกเขาด้วย เด็กผู้หญิงชุดนักเรียน ผมยาวปิดหน้า ในคลิป เธอนั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนจะค่อยๆเงยหน้าขึ้น และกล้องก็ดับลงทันที น้ำเห็นคลิปแล้วมีอาการจะเป็นลม เธอเริ่มพูดถึงชื่อที่ไม่มีใครรู้จัก และบอกว่าเธอเลือกแล้ว